มา มาเร็วเร็วเร็ว
กลับมาแล้วค่ะทุกคน
หนึ่งสองสามโอเค โอเคแนวนอนหนึ่งสองสาม โอเคสาม โอเคเรียบร้อย
เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าตอนนี้
เตะเอส้มได้แล้ว
โทรศัพท์บอกว่า ขิดไปสองเครื่องแล้วค่ะไลฟ์สองเครื่องขิดสองเครื่อง
อ๋อมันร้อนใช่ไหม
ใช่
เป็นกำลังใจให้
รบกวนแป๊บ
พี่ทีมงานทุกคนด้วยนะคะ
ไป
มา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 
ฟงคือฟงเจบาร์บีคิวมาแล้วครับ
อันนี้ขอบคุณนะคะบ้านฟงเจด้วยนะคะ
เจย่างให้
ฟงบวร and เจเจซันเดย์ค่ะ
โอเคมา หนึ่งสอง
มือถือแอสซูมากถูกต้องค่ะ น้องๆร้อนแรงเกิน อากาศวันนี้เหมือนฝนจะตกนะคะแต่ว่าแดดแรงสุด
อันดาหันมาก่อนก็ได้ โอเคหนึ่งสองสาม
ๆโหแล้วฟงยืนกลางเหมือนผู้บริหารมาก
สาม
พี่ซันอะไรคือพี่ซันอ่ะ
ไปต่อ
ไปกันต่อ
ใช่ป่ะ ไปกันต่อนี่มาที่แซลมอนย่างเทริยากินะคะจาก MosBank ค่ะ จาก จาก MosBank มีมีคำว่าพี่ปูแวบๆเมื่อกี้ใช่ไหม
มีหลายคนค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อันดาจึงมาก
มันจะได้สวย
Love you ฟงเจนะคะ
ชิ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 
ๆมาแล้วเด็ก
กล้องนี้นะหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
兴许我们
โอเค
这个哈，你们自己去关注一下，这个不能说啊，因为我也不清楚。
ๆไปกันต่อ
ไปกันต่อค่ะนี่นะคะขอบคุณนะคะ
ไปแล้วเดี๋ยวมา
เป็นแซลมอนย่างนะคะ
คือเชื่อไหมว่าพอหนูเจออาหารปุ๊บอะโทรศัพท์กับแก้วน้ำหนูหายไปไหนก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิ
แบบจริงๆแบบหายจริง
ใครโทรศัพท์อันดาไปหรือเปล่า เอาโทรศัพท์ลูกแก้วพูดผิดขอโทษ พี่ พี่ลืม
แฟนคลับถามว่าลูกแก้วได้โพสต์
ให้ใครจะใจร้ายกับเธอแค่ไหน ฉันจะดูแลเธอเอง
อันดาขอกินติมด้วยหิวนะคะอันดากินติมไม่หยุดถูกต้องค่ะ น้องพิมพาพี่ปริม สดใสสู้แดดสุดๆถูกต้องค่ะเตเตหล่อมากอันดากับไอติมคู่ใจ I love you from Philippines อันดาสวยมากของเขาแรงนะคะมาปุ๊บไลค์ขีดสองรอบถูกต้องค่ะ เสียวมากเลยค่ะตอนนี้ MosBank Music นะคะ จากบ้านของมอสแบงค์นะคะ
พี่ปองกินอะไรไม่รู้ติดปากแล้วเอาไม่ออก
อันนี้ก็เป็น MosBank นะคะ เป็นข้าวหมกไก่ รูปคือดีถูกใช่เลยรูปดีมาก
มามานะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค
ทุกคนคะสารภาพตามตรงว่าตอนนี้มีแววโทรศัพท์สถิตอีกรอบ เพราะว่า แอดจับโทรศัพท์อยู่ตอนนี้ร้อนมาก
สามเครื่องละ สามเครื่อง
นะคะ
ถูกมากอันนี้ถูก
อันนี้ถูกต้องใช่ไหม
ถูก
พี่ขวัญจองแล้วนะตำปลาร้า
สั่งแม่เลยนะสั่งไว้เดี๋ยวมาเอาให้
เมื่อกี้อันดาลูแก้วสั่งไปแล้วตำหนึ่ง
โอเค
ตำของหนูอะต้องไม่ธรรมดา พริกตรงเนี้ยค่ะ จะเอาให้พี่อันดาเลยถ้าเผ็ดไม่พอ
โอ้
เฮ้ยน่ากินอ่ะมาปุ๊บหยุดเลย
ก็
เออ มาปุ๊บคือไม่คุยกันเลยนะคะ MosBank เพราะว่า I love ส้มตำสดๆโอ้ย
ขอโทษครับ
มียำด้วยใช่
ถ่ายรูปย่างมา เดี๋ยวต้องรีบไปตรง food support ตรงนู้นนะเพราะว่าเขาหยิบกันหมด
มามามา
มาถ่ายรูปครับทุกคน
มาครับ
ครับถ่ายรูป
Happy Bank Moss Everyday นะคะ Thank you so much ค่ะ
เดี๋ยวผมรอนี้ก่อน
ใครส่งส้มตำมารู้เลยนะคะว่าถูกใจทุกคนมาก ทั้งในกองแล้วก็นักแสดงแล้วก็ทีมทีมนะคะ
มองกล้องมองกล้องหนึ่งสอง
โอเค
หน้าตามีความสุขนะคะพอเป็นบูธส้มตำแล้วหน้าตาดูมีความสุขนะคะมันถูกต้อง
มันมันถูกต้องมันถูกต้องคือผมชอบกินส้มตำชอบกินยำอยู่แล้วไง
ถูกต้องเลยใช่ไหม
แล้วแล้วทุกอย่างที่เป็นของหมอแมนคือถ
ถููกนี่แหละของโปรดของโปรด
ก แม่แม่ไซเลยบอกว่า คือวิ่งมาก่อนเลยสั่งยำไปเจ็ด่
ใช
สั่งยำไปเจ็ด
มาถึงก็คือมีออเดอร์แล้วนะคะร้านส้มตำ
เฮ้ยลายเต็ม
นี่ไอติมไผ่ทอง
มา บูธนี้ครับเออเดี๋ยวต้องวิ่งไปถ่าย food support ตรงนู้นนะทุกคนมีอีก
ไผ่ทองเหมา truck นะคะ
อ่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอามาเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่
อ่า
มาโอเคครับ เหยียบมาฝั่งนู้นนิดนึงอย่าบังป้ายเตนนอ่าโอเค
อ่าใช่จากบ้านเตนนท์นะคะ
ไม่ไม่ถูก
เยอะไปเยอะไปเยอะ
งั้น อ่านี่มาเตเตพีทมายืนฝั่งนี้มา
อาดามานี่ลูก
อ่า อ่า
อ่า
โอเคโอเค
อ่านั่นแหละอ่ะ ไม่เป็นไรมา
มาแล้วมาแล้ว
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
แฟนแฟนคลับทำถึงถูกต้องค่ะ
มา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 
ขอซูมไปใกล้ๆนะคะ จากบ้านเตนนท์ค่ะ ไอศกรีมไผ่ทองนะคะ
หนึ่งสองสาม
หน้าตาน่ารักกันทุกคนเลยวันนี้
ต่อไปเป็น food support ครับผมไป
ป้าต่อไปเราไป food support กัน
Station ครับ
เบะเบะ พี่ซันปากเบะนะคะ
น่ารักครับน่ารัก
มีคนบอกว่าพี่ซันเดินหรือลอยมา
คลานมาครับ
คลานโอเค ไหน อ่า อ่าอ่าอ่า
ถ่ายไงดีเลยนี่เอาทีละโต๊ะ
อ่ะทีละโต๊ะทีละโต๊ะอ่ะเอาโต๊ะเอาโต๊ะตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ต้องดูป้ายอยู่ฝั่งโน้นป้ายอยู่ฝั่งโน้น อันดาลูกแก้ว
ไหนดูสิ
มายืนตรงนี้ไหม
อ่าเราลูกแก้วอ่าฟงแบงก็มาถูกต้องนะคะ อันนี้เป็นของอันดามาเลเซียนะคะ อันดาลูกแก้วนะคะบ้านอันดา ก็จะมีของเยอะไปหมด อันนี้ของลูกแก้วนะคะ โอ้โห รูปเท่มาก รูปเท่มากนะคะ เย็นๆเลยนะคะ เย็นๆ
โอเค นี่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณนะคะ
อ่านี่
อ่ะไปต่อโต๊ะของ โต๊ะนี้กันค่ะ อ่ะโต๊ะไหนก่อน อ่ะโต๊ะนี้ก่อนละกันนะคะโต๊ะนี้คนรุมเยอะมาก โอ้
นี่เป็นบราวนี่
ผลไม้เยอะเลย
ดูดิ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ดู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 
นี่นะคะ
ดูดีน่ากินมากเลยอ่ะ
แนะนำกันแล้วนะคะ ไหนมีอะไรบ้าง ผลไม
นี่มาจากนี่นะครับผม
้ Happy Children Day นะคะ จาก เคเค
เค เค
นะคะ ขอบคุณ ค่ะ
Because today ใช่ไหมครับคุณนอฝัน
and Sun
It's a Children Day of
ตา
Sun เนี่ย
Chinese ใช่ไหม
ซันยูซันยูอาจจะแบบอ่านว่าซันยู
วันนี้วันนี้เป็นวันเด็กนะครับ วันนี้เป็นวันเด็กจีนนะ
วันนี้เป็นวันเด็กจ
วันนี้เป็นวันเด็ก
เห
ีน
จีนใช่ครับ
รอ
อันนี้คืออะไร ว้าว เมียงกุ้ง เมียงกุ้ง
啊，同学快乐
อ่า ขนมไท
นี่
ย
ไม่ไทยก็มี
ลูกแก้วชอบลูกลูกแก้วชอบขนมไทย
ทุกคนไปดูอันนั้นมาอันนั้นอึ้งมากเลย
ไหนอันไหนอันไหน ไปพี่ซันพาไป อันไหนเอื้องอันไหนเอื้อง
โอ้ย โอ้
อันนี้คืออะไรว้าย เค้กทุเรียนใช่ไหม
โอ้ my god ทุเรียน
โอ้ my god
อ๋อ
เค้กทุเรียน durian durian
and strawberry
สตรอเบอรี่ถูกต้อง
เดี๋ยวเหรียญเค้ก
นี่ของพี่พงษ์พี่เจด้วยนะ เดี๋ยวพี่เจมาดูนะ
ยังไม่ได้เปิดดูเลย
เอา
เฮ้ย ของพี่พงษ์พี่เจ
ของปงเจนะคะขอบคุณค่ะ
มีของมัมขวัญด้วย ของมัมนะฮะ
มัมขวัญวายมัมขวัญเป็นน้ำซุป
คือติดน้ำซุปไง
ของอันดาอุ้ยข้าวอันดา
อุ้ย
ไก่เทริยากิอัน้ดา
โอ ไก่ทอดขอบคุณค่ะ
แอนของชัยอันดา เห็นไหมครับทุกคน
โอ้นี่ก็จะเป็นน้ำนะคะมีเค้กด้วย
เฮ้ยละลานตามากเลยวันนี้
จะเลือกกินยังไงหมดเนี่ย
แบบส้มตำกันเลยแม่
ไปส้มตำแบบส้มตำแบบส้มตำ อ่ะตรงนี้มาใหม่ใช่ไหมอุ้ยคุณฟงทานอร่อยเลยนะคะ There are many food
อ๋อไม่ใช่
โอ้ว้าวอันนี้
อะไรอ่ะ
Dairy Queen ขอบคุณค่ะไอศครีมจากลูกแก้วนะคะ
โอ้ย
เอาข้าวกับไอติมเหรอ กินข้าวกับไอติม
อุ้ย support หลัวแก้วน่ารักมากเขาว่าทีละอันเลยนะ
อุ้ยน่ารักมากรู้เลยว่ามาจากร้านอะไรกิมมิก ร้านกิมมิกตรงระเบียงลายเส้นนี้
เฮ้ย น่ารักมาก
สรุปไม่ใช่ สรุปไม่ใช่ซะล่ะ แต่ฉันว่าใช่ นะคะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวตั้งโทรศัพท์โทรศัพท์ลูกแก้วอยู่ไหน ไหนมาดูซิ
เดี๋ยวเราเอาขนมไปแจกพี่ๆเขากันตรงโน้น
ป่ะ
ไปฮะ
นี่ของพี่ขวัญ
ป่ะ เดี๋ยวเราเอาไปแจกพี่ๆกัน
อันดาพี่ขอกินหนึ่งชิ้นได้ไหม
ป่ะ
ขอชิ้นหนึ่งด้วย
มาเลย
ขอชิดได้ยินนะคะว่าขอชิ้นหนึ่งด้วย
อุ้ยวันนี้แบบเป็นวันที่จึ้งมากเลยอ่ะมี
เป็นวันที่ดี
food support เต็มเลยอ่ะ เนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกทุกคนว่าแบบเวลามี food support อ่ะพี่ๆทีมงานที่เขาทำงานหนักเขาก็จะมีเขาเรียกว่า อาหารที่อร่อยทานนะครับแล้วอย่างบางคนอ่ะเขาอาจจะไม่ชอบอันนี้
ใช่ถูก ใช
วันนี้เขามีสิทธิ์ได้เลือกที่ในสิ่งที่ตัวเองชอบเพราะงั้นอ่ะขอบคุณแม่ๆทุกคนนะครับที่สนับสนุนพวกเราแล้วก็ส่ง
่ ใช่
food support มาจะบอกว่า food support นั้นอ่ะมันทำให้พี่ๆทีมงานอะไรเงี้ยก็คือแบบ ทำงานเต็มที่มากขึ้นแล้วก็เอ็นดูพวกเราได้มากขึ้นด้วยขอบคุณแม่ๆนะ
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยแกกินไม่หยุดเลยเหรอ กินโชว์
กินโชว์ป่ะ เราเอาไปแจกพี่ๆกันดีกว่าขนม
จากทั้งหมดเก็บไว้หนึ่งอ่ะ
แต่ว่าอันนี้โดนห้าม โดนห้ามกินนะคะเพราะว่า เธอต้องลดความอ้วน เธอห้ามกิน
เดี๋ยวผมพูดพูดว่าออก
โอเค รอเล่นนะคะทุกคนแบงค์ชอบมากยังไงชีก็ต้องหาวิธีกินให้ได้
สุดๆรู้รู้จริง
ต่อให้ใครห้ามต่อให้ใครห้ามชีก็ไม่สนนะคะ
รู้จริง
ชีจะให้ขวัญแอบมาหยิบนะคะแล้วก็เอาไปซ่อนไว้ป่ะ
จริงแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือทุกคนอ่ะมีเวลา
แต
ผม่ซีนต่อไป
แต่ซีนต่อไปเป็นซีนของแบงค์แล้ว
ไม่มีเวลาแล้วต้องไปหาอะไรกินแล้วตอนนี้
อ๋อสั่งส้มตำไว้แบงค์สั่งส้มตำเมื่อกี้ไว้นะคะ
สั่งส้มตำไว้ มอส
ป่ะ
Let's go พี่ทอฝันไปกันครับ พี่ทอฝันกินทุเรียนไหมอ่ะ
อืมถ้ามอสให้เราก็กินนะ
จริงเหรอ
ใช่ไหม
แล้วถ้าแบงค์ให้อ่ะ
ไปให้
ถ้าแบงค์ให้อ่ะ
我就如果มอส给我我就吃，แต่就说ต้องแบ่งให้นะ
พูดชื่อผิดใช่ไหม
อ๋อ
นี่นะคะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ如果
นำทีมโดยนะคะพี่ซันนะคะแล้วก็หนูรินและต่อด้วยคุณ
อ่า
ชาญนะคะ
แป๊บนึงนะ การจะบอกแม่แม่ช็อปเลย คงไม่ต้องบอกอะไรแล้ว
แม่แม่ช็อปเลยจึง
หนูแม่ยังไม่ได้กินเลยเลยใช่ไหม ยังเลยใช่ไหม กินเยอะไป อะไรอ่ะเนื้อคุณหนูอะไรอ่ะไหนอ่ะ
ป่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ พี่พี่ผลไม้ค่ะ พี่พี่ทางผลไม้ค่ะ ทางผลไม้กันค่ะพี่พี่
อร่อยไหมคะ ตรงนู้นมีเค้กทุเรียน ดีใจครับที่ทุกคนชอบ
มีมีฝั่งนี้ด้วยครับ
อ่ามีพี่พี่ฝั่งนี้ด้วยมา มาค่ะมาค่ะ นะคะอันดาลูกแก้วก็คืออยู่ตรงนั้นนะคะกำลังถือถุงกล่องลังนะคะมาแจกอยู่นำทับนำทับนะคะ
แสงแจกผลไม้พี่อ่ะ
นี่นะคะนี่นะคะ นี่นะคะพี่ๆตอนนี้คือ
อ่ะมาอันดาลูกแก้วล่ะลูกแก้วไปไหน
ลูกลูกแก้วหาโทรศัพท์ตัวเองอยู่
อ้าวเหรอ
บอกว่าไม่รู้ลืมไปไว้ที่ร้านไหน
ลูกแก้วไปไหน
ลูกแก้วหาโทรศัพท์ หาโทรศัพท์
อยากกินแล้ว
อยากกินแล้วไม่ไหวแล้วนะคะ ทุกคนบอกว่าอยากกินแล้วนะคะ Good luck to the cast and the crew นะคะ Thank you เจอแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
โอเค
โอเค
โอเคนะคะ โอเคนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราติดตามไลฟ์กันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ให้นักแสดงทุกคนนะคะ ไปพักทานข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแบงค์นะคะ กับมอสจะต้องเข้าซีนต่อไปแล้ว อาจจะไม่มีเวลาทานข้าวนะคะทุกคน Enjoy นะคะ
ขอบคุณนะครับ
Thank you นะคะ
แบงค์ถือไม่วางเลยอ่ะ
แบงค์ถืออันนี้ไม่วางเลย
รีบเอาส้มตำกันทุกคน
再见谢谢
เอาแซลมอนกับส้มตำ
ทุกคนพอปิดไลฟ์
บ๊ายบายนะคะทุกคน Enjoy นะคะ
พอปิดไลฟ์แล้วหนึ่งสองสามรีบวิ่งเลยนะ
หนึ่ง
สอง
หนึ่งสองสาม
โอเค ไปเอา food แล้ว เจอกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ